วันนี้นะคะมายมาปรึกษานะคะเกี่ยวกับ การลบแผลเป็นนะคะ การที่เราไปทำศัลยกรรมมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดนะคะหน้าอกนะคะหรือว่าจะเป็นการผ่าตัดแผลด้านนอกนะคะหรือนะคะจะเป็นการลบรอยสักนะคะวันนี้ค่ะจะมาเปิดเผยแบบไม่กักกันเลยนะคะ รอยแผลเป็นนะคะมันจะจางลงช้าหลังจากการผ่าตัดมาแล้วอะแล้วทีนี้เนี่ยเราด้วยความที่ว่าชอบแบบไปทะเลเนาะแล้วเราก็แบบว่าชอบแบบใส่เสื้อกล้ามใส่กระอกเนี้ยเราก็ไม่ไม่มั่นใจดีกว่าที่จะ โชว์รักแร้ของเรา เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาลบคิ้วกันนะคะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคิ้วที่สักมาเนี่ยนะคะและเลเซอร์ด้วยเครื่อง Discovery Pico จะเป็นยังไงติดตามกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็ดยาชาออกกันค่ะ ยิงแผลเป็นนะคะใต้คางแล้วก็รักแร้กันแล้วค่ะ เมื่อกี้นี้มามีการทำ whitening รักแร้ด้วยนะคะก็คือ เครื่อง Discovery Pico สามารถที่จะทำผิวขาวขึ้นได้แล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำ ตานว้าว เครื่องไคโอเซลเนี่ย ผลักวิตามินได้สองเท่าแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยกระชับขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้นด้วยคนที่เป็นแผลเป็นนะคะที่แข็งๆเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวนั้นนุ่มขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือมันมีความถี่จริงๆนะ เรารับรู้ได้คือมันแบบจี๊ดๆก็มาที่แขน
ใช่ค่ะ From Italy
From Italy
มี
หอมมากเสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เราทำ Discovery Pico ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะคะลดความเจ็บจริงๆค่ะนะคะเพราะว่าใหม่เคยทำมาแล้วใช่ไหมมันจะแบบก่อนหน้านี้ที่ใหม่ทำที่อื่นมามันจะแบบเจ็บแบบเหมือนใจจะขาดอะแต่อันนี้คือชิลมากๆ มันเลิศมาก มันดีมากเป็นคนที่เป็นกูรูในเรื่องของศัลยกรรม และก็ มีความเชี่ยวชาญนะคะทางด้านศัลยกรรมมา หลายปีมากนะคะ แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือค้นพบแล้วระบบทุกอย่างที่เป็นเกาหลีนะคะอยู่ที่ Renew Me Clinic นะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะ จะเห็นเลยว่าทุกอย่างเนี่ยระบบเหมือนเกาหลีมากๆเลย นี่ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรแบบนี้ maintain หลังจากที่เราทำเลเซอร์ไปแล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือทุกอย่างระบบความปลอดภัยมาตรฐานคือดีมากจริงๆค่ะ แล้วก็ในราคาคนไทยด้วยแอบช็อกเหมือนกันเพิ่งรู้ว่าถูกมาก และถ้าทุกคนสงสัยนะคะว่า Renew Me Clinic เนี่ยเขามีบริการอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นบริการเกี่ยวกับในเรื่องของผิวหนังนะคะ หรือว่าจะเป็นลบรอยแผลเป็นนะคะ ลบรอย tattoo นะคะ หรือจะเป็นพวก maintain หลังจากที่ตีกอล์ฟมาโดนแสงแดดมาหนักๆนะคะ แล้วก็จะมีหลังจากการทำศัลยกรรมแล้วเนี่ยสามารถมาลดบวมลดช้ำได้ที่นี่ด้วยนะคะ รวมไปถึงมีฟิลเลอร์โบท็อกซ์นะคะ แล้วก็มี พี อาร์ พี ผิวอมน้ำนะคะ แล้วก็มีการสะกิดผิวหนังศีรษะนะคะที่มีอาการอักเสบนะคะใช้ พี อาร์ พี นั่นเองนะคะ และเครื่องทุกอย่างค่ะ เราเรียกได้ว่านำเข้ามานะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ